Xiaomi 11T Series 5G
ผมขอเชิญทีมที่ได้ท่อน A ออกมาซ้อมท่อนฟรีสไตล์ของตัวเอง เป็นเวลาทั้งหมด 10 นาทีนะครับ
การซ้อมที่สตูกับซ้อมที่หน้าเซตแตกต่างกันมากค่ะ เราก็เลยต้องจับ blocking ใหม่
อยู่ต้องนี่มันพรีเซนเตอร์ลูกโทษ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 จะได้ไม่แย่งกันกับเกี๊ยว
ค่ะ ขึ้นเลย5 6 7 8
จากที่งงอยู่แล้วก็งงเข้าไปอีกเลยค่ะ
คำนี้2ครั้งเสร็จมาม่าอาหนูอยู่นั่นเลย
ไม่ต้องเนาะไม่อยู่นี่เลยไม่อยากแล้วนะอยู่นี่เลย
โอเคอยู่นี่เลย
คือมาม่านกก็แก้ใหม่เลย แล้วก็เลยหมุนใหม่ทำใหม่
ต้องตั้งสติใหม่รวบรวมพลัง
เอาใหม่เลยมาเลยเดิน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 
ชอบที่มามานกไม่หล่นแม่เขาคอยฟัง แล้วก็จับพวกเราปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ปุ๊บใช่ไหมหน้าไปทางนี้ปุ๊บ9 9
ค้างไว้ป่ะ
9ไม่ค้างไว้ลูก
ก็พอได้อยู่
แต่ละคนมีหน้าที่ฟังที่แม่นกสอน ฟังที่คุณครูกะทิสอน แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ขอเชิญกลุ่มต่อไปมาซ้อมท่อนฟรีสไตล์ของตัวเองนะครับ
วันแรกเราเรียนแล้วกลับไปบ้านดิฉันซ้อมถึงตี 4นะคะดิฉันเอาจริงเอาจัง
วันนี้ไม่กลัวใครเลย ใส่เต็มที่ค่ะวันนี้
มาม่าอายแรงหายไปไหนหมดคะ
ฉันกลับมาฉันซ้อมฮอดตี 3แต่ถามว่าเป๊ะบอมันบ่เป๊ะดอกสำหรับคน skill ติดลบ 1,000
ถ้าฟรีสไตล์โอเคไหมคะครูมีคนจะปรับตรงไหนไหมคะ
มันไม่พร้อมกัน คืออยากให้ fix ไว้เลยว่าท่าไหนบ้าง เพราะถ้ามาคิดสดๆ เดี๋ยวจะงง แล้วก็ทำให้มั่นใจมากขึ้น
ถามว่าเครียดไหมก็เครียด เพราะว่าคนเราอ่ะไม่เคยเต้นด้วยกันมาก่อนทำงานด้วยกันมันก็เป็นการยากนิดหนึ่งแต่ก็สู้ตายค่ะ
ลองทำตรงนี้ครูดูแบบนับจังหวะนะคะ
ค่ะ1 2 3 4
เหนื่อยมาก กดดันมาก เพราะอยากทำเพื่อทีม อยากทำมันออกมาให้ดีที่สุด
4 2 3 4
ทำให้มันสำเร็จเถอะขอร้องล่ะ
ความเป็นทีมเวิร์กอาจจะน้อยกว่าทีมแรก
แต่ยังดูกักอยู่เลยไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวตอนเต้นจริงๆจะเป็นยังไง
มาม่าได้ซ้อมท่อนฟรีสไตล์กันไปแล้วต่อไปจะเป็นการซ้อมท่อนรวม ทุกคนมีเวลาซ้อม 15 นาทีครับ
ความยากของเวทีจริงก็คือ การที่เราจะต้องแบ่ง space กับอีกทีมหนึ่งและทีมเราจะต้องไม่บังกันเอง
ฝั่งนี้ป้านออกได้อีก เต้นได้ไหมคะ คู่กลางเต้นไม่ได้
หรือว่าต้องออก
อีกได้ไหมคะ จะได้เพราะว่าตรงกลางแคบ
เอาอีกแล้ว มันก็เลยต้องใส่ข้อมูลใหม่ลงไปอีกแล้ว
ฉันจะเต้นยังไงคะเนี่ย แล้วยังมี step อีก โอ้ยปั่นป่วนตอนนั้น
ตอนที่เราจะทำอย่างเงี้ย เราควรจะหันหาเขาหรือหันออกตรงนี้คะ
หันเฉียงเฉียงค่ะ
ทีม Princess ของเราเนี่ยก็ถามเก่ง สงสัยเก่ง
ถ้างั้น next level ที่2เราเดินมาต่อไว้เลย
ได้ค่ะ
แสดงว่าหมุนตรงนี้2 ครั้ง
ครูกะทิเขาก็อาจจะเอ๊ยยังไงดีอันนี้ก็ถามอันนี้ก็จะให้ต่อท่าอันนี้ก็
ถ้างั้นอันที่พออย่างนี้เสร็จเราจะกลับมาท่าเป็นหน้ากระดานนะคะ
คุณคะเรียนก่อนเอาไปก่อน
อันนี้เวลาเหลือ7 นาทีกับอีก30 วินาทีครับ
ทันอยู่
จริงๆแล้วคำถามเรายังมีอีกเยอะมากมันไม่พอหรอกเวลาที่ให้อ่ะ
ไป ตัววีตัววี แคบไปบล็อกแคบไป
ปัญหาที่เกิดจากการผิด blocking หลายรอบก็เพราะว่าเฮาบ่ได้มองคนอื่น
ไอก็ดูแบบไม่มันดูไม่โอเคอ่ะไม่ joy
ตอนนั้นก็พยายามบอกเจ้าของว่าเธออันอยู่ข้างในน่ะอย่าเครียดอย่าเครียดใจเย็นๆใจเย็นๆ
ออมยังเบากว่านี้หน่อยนึงได้นะ
โอเคค่ะ
ญี่ปุ่นพี่ว่าเปลี่ยนท่าเหอะเพราะมันทำให้ท่าเราแบบมีปัญหา แต่รอบแรกเขาทำได้นะรอบสองก็เหมือนเขาเจ็บท่าเรายกไม่ได้สองรอบแล้วอะ
มันมีการบาดเจ็บของขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาไงดีจะ save ตัวเองหรือจะเอาให้สุด
ไหวไหมล่ะ
เราต้องทำให้ได้ให้ลูกเราเห็นหน้าจอว่าเราทำได้
ผมเชื่อว่ามาดามคงอยากเห็นมาม่าปล่อยพลังความแซ่บกันแล้วและนี่คือโชว์ Cover Dance Battle นะครับใน Quest Mama Idol ครับ
ที่วันนี้ทิ้งความเกี๊ยวมังกรหยกมาเป็นมาม่าเกี๊ยวในเวอร์ชันเกาหลีค่ะ
ทีมสีดำเหรอไม่กลัวเห็นไหมคะนี่คืออะไร Angel ค่ะเป็นนางฟ้าค่ะ
ทีมเรานะคะโรยผงนางฟ้าค่ะมันเป็นการ opening แบบแบรนด์นะคะ
จริงๆมันเป็นการข่มคู่ต่อสู้ค่ะ ไม่ได้มองไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจ
I'm on the next level, yeah. 절대적 룰을 지켜 내 손을 놓지 마라. 결속은 나의 무기. 광야로 걸어가 알아 내 home ground. 위협에 맞서서 check it out, check it out, check it out.
ตอนแข่งจริงนะคะฉันรู้สึกว่ามันปึ๊บปั๊บมันพร้อมมันพลังค่ะ
ทุกคนปล่อยไปแบบสุดฤทธิ์อะไม่กักสนุกไปกับมันอะ
Too hot, too hot. 맞잡은 손을 놓쳐 난 절대 포기 못해.
I'm on the next.
I'm on the next level. 저 너머의 문을 열어 next level. 널 결국엔 내가 부셔 next level. 코스모에 탈 때까지 next level. Check it out, check it out, check it out.
พอขึ้น stage คือไอดอลกลับมาค่ะ
Beat drop. Navis calling. 절대로 뒤를 돌아보지 마라. 광야에 겁내지 마라.
จริงๆชอบนะ เป็นคนชอบ battle แล้ววันนี้ได้มีโอกาสแบบ battle จริงๆอะไรเงี้ย ก็สนุกนะ เราก็สู้กันในเกมอะเนาะ สู้กันในเพลง
ทุกคนปล่อยแบบไปแบบสุดฤทธิ์อะไม่กักสนุกไปกับมันอะ
중심을 잃고 목소리도 잃고 비난받고 사람들과 멀어지는 착각 속에 나비수리 아이들을 불러봐. 에스파의 next level pulse를 열어봐. 이건 real world 깨어났어. We against the feeling, what's the name? Black Mamba.
สิ่งที่ทุกคนทำในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นมาม่าญี่ปุ่น อาย แจ๊หรือมิเน เราทำเต็มที่มากๆ
พอมีหลายๆคนอ่ะมันก็ส่งต่อ energy ให้กัน ทุกคนใส่เต็มเราก็ใส่เต็มแล้วมันก็สนุกไปด้วยกัน
I'm on the next level. 저 너머의 문을 열어 next level. 널 결국엔 내가 부셔 next level. 코스모에 달 때까지 next level. Check it out, check it out, check it out. I'm on the next.
พูดจริงๆอยากเรียนเต้นมานานแล้ว แต่คิดว่าไม่รอด แต่วันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็พลิ้วนะ เราก็ได้นะ แล้วเราก็คือแบบ next level
พอมันทำรวมกันแล้วอ่ะมัน magic มาก แล้วมันส่งต่อถึงกันอ่ะ
Check it out, check it out, check it out.
I'm on the next level. Yeah.
วันนี้มันคือแบบโคตรสะใจเลยที่แบบเฮ้ยทำได้ต่อไปเนี่ยถ้าแบบไปร้านไหนนะให้เปิดเพลงนี้แล้วก็เต้นหน้าเวทีไปเลยจ้ะ
ถ้าให้คะแนนเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ มิเนให้ 1000% สำหรับความตั้งใจที่มีให้ตัวเอง ภูมิใจมาก ลง จบแล้ว